สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับ mrt เตาปูนนะครับ เพื่อพาทุกท่านมารู้จัก กับสถานี รถไฟฟ้านะครับ mrt เตาปูนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีสำคัญนะครับ จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าหลายสายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สายสีม่วงนะครับ ที่เห็นนะครับเป็นสายสีม่วงนะครับ ที่จะไป บางใหญ่นะครับ บาง คลองบางไผ่นะครับ เป็นสายสีม่วงนะครับ อยู่ที่สถานีเตาปูนนะครับ นี่คือสายสีม่วงนะครับ ที่จะไปทางนนทบุรีแล้วก็บางใหญ่นะครับ คลองบางไผ่นะครับ ปลายทางสถานีนะครับ สถานีปลายทางนะครับ สถานีปลายทางก็เป็นคลองบางไผ่นะครับ ครับนั่นคือไปบางซ่อนนะครับ ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับสะพานพระนั่งเกล้านะครับ บางใหญ่นะครับ สายสีม่วงนะครับ นอกจากสายสีม่วงแล้วนะครับ ก็ยังมี mrt สายสีน้ำเงินนะครับ จุดเชื่อมต่อ mrt สายสีน้ำเงินนะครับ ที่สถานีเตาปูนนะครับ นอกจากสายสีน้ำเงินแล้วนะครับ ก็ยังมีสายสีชมพูนะครับ ไปต่อที่ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ สายสีชมพูก็จะไปทางมีนบุรีนะครับ นนทบุรีมีนบุรีนะครับ ส่วนสายสีแดงก็ ส่วนสายสีแดงอ่อนนะครับ ก็จะไปที่ตลิ่งชันนะครับ ขึ้นจากสถานีบางซ่อนนะครับ บริเวณนี้เป็น mrt สายสีน้ำเงินนะครับ บางซื่อ ท่าพระนะครับ หรือว่าหลักสองนั่นแหละครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ไปบางซื่อนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะไปทางท่าพระนะครับ นะครับ สถานี mrt เตาปูนนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะไปบางซื่อครับ หลักสองนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะไป ท่าพระนะครับ ก็คือบริเวณด้านล่างของสถานีเตาปูนนะครับ สำหรับสถานีเตาปูนก็อยู่บริเวณแยก เตาปูนนะครับ ถนนหทัยราษฎร์นะครับ บางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับสถานีเตาปูนนะครับถือว่าเป็นสถานีที่สำคัญนะครับ เชื่อมต่อของรถไฟฟ้าหลายสายนะครับ หลายเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mrt สายสีม่วงนะครับ แล้วก็ mrt สายสีม่วงเตาปูนนนทบุรีนะครับ ก็สายสีน้ำเงินนะครับ สายสีแดงอ่อนนะครับ ที่สถานีบางซ่อนนะครับ เตาปูนตลิ่งชันนะครับ บางซ่อนตลิ่งชันนะครับ ส่วนสถานีส่วนสายสีชมพูนะครับ เชื่อมต่อที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ฝั่งมีนบุรีนะครับ นนทบุรีมีนบุรีนะครับ นี่ครับเส้นทางไปสายสีน้ำเงินนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ